สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่ที่มาลงที่ร้าน Ponythshop นะครับ นี่ตัวนี้น่ารักมากเลย slow ด้วย ตัวนี้นะครับจะเป็น Cinnamoroll นะครับ น่ารักมากเลยตัวนี้มีเข้ามา สิบสอง แบบนะ นี่ มีเข้ามาครบ สิบสอง แบบเลยนะครับ ว้าว น่ารักมากเลย มาดูอย่างอื่นกันว่ามีอะไรมาบ้าง มี อันนี้เป็น Princess นะครับ Princess ของ Toy Box Shop นะครับ สโลด้วย ตัวนี้เข้ามา สาม สี มีสีม่วง สีเขียว แล้วก็มีสีชมพูนะครับ สโลมากๆเลย Princess แล้วก็มี I Love Sushi นะครับ I Love Sushi ตัวนี้ไม่แพงด้วย สโลด้วยนะครับ นี่ น่ารักมาก แล้วก็มีขนมจีบนะครับ เป็นนี่ ขนมจีบสีชมพู อุ้ย <laughs> สโลมากเลยอันนี้ แล้วก็มีมัชเมลโล่นะครับ มัชเมลโล่มาสองแบบนะ มีแบบกระต่ายนะครับ อันนี้จะเป็น มาอุ้ยนิ่มมาก นุ่มมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นมัชเมลโล่แบบกระต่ายนะครับ ตัวนี้นุ่มแล้วก็สโลมาก มันจะมีสองอัน เดี๋ยวขอหาอีกอันนึงก่อนนะ อันนึงเป็นแบบนี้ อีกอันนึงเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นช้างหรือเปล่า หรือเป็นน้องหมา ไม่มั่นใจ อ๋อ เป็นน้องหมานะครับ เป็น puppy นะ สโลเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะนุ่มมากๆเลยนะครับ เป็นของคิบุ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นเค้ก Dairy Queen นะครับ เป็นไอศครีม Dairy Queen อันนี้มีเข้ามาเป็นสีฟ้า สีเหลือง สีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีสีชมพูด้วย สีชมพูอยู่ไหนเอ่ย อันนี้สีชมพูเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็มีเค้กสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เค้กคิบุ สโลมาก แล้วก็มีแอปเปิล มีแอปเปิลนะครับ แอปเปิลมีเข้ามาสองสีนะครับ มีสีแดง แล้วก็มีสีชมพูนะครับ แบบนี้ ตัวนี้สโลมากๆเหมือนกัน หมดหรือยังเอ่ย มี Colossal มาเพิ่มนะครับ ของคิบุนะครับ Colossal Bread นะครับ ชิ้นใหญ่แล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับ สโลมากๆด้วย มีอีกไหม มีอีกไหม มีวัว มีวัว วัวมาใหม่นะครับ นี่เป็นสกุชชี่วัวมาใหม่ Proud Squishy นะครับ ตัวนี้สโลมากๆ แล้วก็ชิ้น ชิ้นใหญ่อยู่นะ สโลมาก อ่า วันนี้มีมาให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับ น้องๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ Pony ที เอช Shop นะครับ หรือว่าสามารถสมัครมาเป็นสมาชิก ไลน์ Official ได้โดยการ add at Pony ที เอช Shop วันนี้เพจคงจะต้องขอตัวไปก่อนนะครับ น้องๆมาช็อปกันได้ที่ร้าน Pony ที เอช Shop ชั้น หก พันทิพย์พลาซ่าสาขางามวงวานนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ด้วย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ